เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดจุดเน้นที่ผมคิดว่า น่าจะออกข้อสอบแบบนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะครับ โอเค ระเบียบข้าราชการครูนะครับมีมาแล้ว4ฉบับล่าสุดคือปี 2562 นะครับปีที่แล้วนะครับ อันนี้บังคับใช้อันนี้ ข้อนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะ ผมคิดว่า ไม่น่าจะออกตรงนี้นะครับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะความหมายนะครับความหมาย ตรงที่เป็นดาวนะครับ ตรงนี้เนาะเอกสารอันนี้ ผมแชร์แล้วนะอยู่หน้าเพจนะครับดาวน์โหลดได้เลยเรื่องของสรุป พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับดาวน์โหลดได้เลย ก็ปริ้นออกมาซะนะ ตรงนี้นะครับข้าราชการครู สอนและส่งเสริมข้อนี้ต้องตอบให้ได้นะถ้าออกมาแล้ว ตอบไม่ได้ผมเครียดเลยนะ เครียดเลยเนี่ยตอบไม่ได้เนี่ยข้าราชการครูนะครับ สอนและส่งเสริม การเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ ของรัฐนะ ต้องมีคำว่าของรัฐนะครับและต้องไม่มีคำว่าเอกชนนะครับ ถ้ามีคำว่าเอกชนเป็น ครู เนาะคำว่าเป็น ความหมายของคำว่าครูนะครับแต่ถ้าเป็นของรัฐเฉยๆเนี่ย ก็เป็น ข้าราชการครู ทีนี้ก็จะมีคำหนึ่งก็คือคณาจารย์ คณาจารย์ก็จะคล้ายๆกันก็สอนและวิจัยนะครับ มีข้อนี้ก็ออกบ่อยนะครับบุคลากรทางการศึกษา หมายความว่าผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษารวมทั้งผู้สนับสนุนการศึกษา ซึ่งนี่ครับ เห็นไหมไม่มีคำว่าครูนะข้อสอบก็จะประมาณว่าข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษา เนาะต้องตอบให้ได้นะ มีแค่3อันนะครับนี่ ตามพรบนี้นะตามพรบนี้ ข้อใดไม่ใช่บุคลากรทางการศึกษาอาจจะมี คำว่าอาจารย์หรือ ครูเข้ามาเกี่ยวด้วย ข้อนี้ชอบหลอกนะครับ อันนี้คือบุค อย่าง pre-test ที่เราทำไปสักครู่นี้นะครับ คำว่าส่วนราชการ มีฐานะเทียบเท่า กรมนะครับ ก็ตอบถามข้อนี้ก็จะถามตรงๆเลยว่าส่วนราชการข้อใด ส่วนราชการ มีฐานะตามข้อใด มีฐานะ เป็นกรมหรือเทียบเท่ากรมนะครับ ส่วนราชการ หมวดหนึ่ง ส่วนที่เป็นหมวดหรือมาตรา ผมแนะนำว่าไม่ต้องจำนะครับหมายถึงว่าอันนี้หมวดอะไรอันนี้หมวดอะไรเรื่องนี้หมวดอะไร ไม่ออกนะครับผมว่าไม่ออก ไม่ต้องจำหรือจะจำก็ได้ แต่ว่ามันก็จะนะเอาเวลายังไปจำอย่างอื่นดีกว่าเอาสมองไปจำอย่างอื่นดีกว่า คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตัวย่อนะครับกจุดคจุดสจุดนะกจุดคจุดสจุดนะครับ ข้อนี้เคยออกข้อสอบอาชีวะเหมือนกันครับ งงเลยครับตอนนั้นคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้ตัวย่อ ตามข้อใดกคสรู้อยู่ว่ากคสแต่มัน มีจุดตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างครับ บางอันก็เป็นกคกจุดคจุดสจุดสนี่คือ บางใช้จะมีสออันนี้เขาเรียกอะไรสวรสีนะครับ ที่ใช่คือสศาลานะครับกคสแบบนี้ เน้นไว้เลยนะตรงนี้ต้องรู้เลยครับต้องรู้ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานนะครับ ข้อนี้นะครับ ถามตรงๆเลยนะง่ายๆนี่แหละคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตัวย่อ กจุดคจุดสจุดนะ ทีนี้อำนาจหน้าที่ของกคศนะครับ พิจารณาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยการออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์เห็นไหม ข้อสอบข้อนี้ก็จะถามว่า หน่วยงานใด มีหน้าที่ในการ เกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัย ข้อสอบก็จะประมาณนี้นะครับ หน่วยงานใดมีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าเกี่ยวกับ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ นะครับ ข้อสอบข้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ตอบกคศนะครับคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา1ข้อ2ข้อ3ข้อแล้วนะเนี่ย3ข้อแล้วนะ <laughs> โอเค การดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ให้เป็นไปตามหลักการบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดี โดยยึดถือระบบคุณธรรม หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะอันนี้มันจะไม่มีในตัวพรบนะครับผมเอามาแทรกให้เขาอาจจะถามเลยนะครับว่าข้อใดไม่ใช่ระบบคุณธรรม อย่างนี้เลยนะความสามารถความเสมอภาคความมั่นคงทางอาชีพความเป็นกลางทางการเมือง อันนี้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ ก็มีหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักความมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบหลักความคุ้มค่า ข้อนี้ถามเลยว่า ข้อใดไม่ใช่หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จะมีคำว่า หลักยุติธรรมเข้ามา หลักยุติธรรมในนี้ไม่มีนะ อันนี้ ให้ 50% พอในการออก ไม่แน่ใจแต่ก็จำไว้ก็ดีนะครับจำไว้ก็ดี โอเคอันนี้ มีความเป็นไปได้อย่างสูง คุณสมบัติของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์นะครับ ข้อนี้ เป็นข้อพิพาทเป็นข้อถกเถียงกันในระหว่าง ตอนที่เราอ่านหนังสือเอ๊ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้องมีอายุตามข้อใด ถ้าถามว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องตอบไม่ต่ำกว่า18ปีนะครับไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ เนาะเพราะว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย รวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น มีอะไรบ้างหรอเมื่อกี้เนี่ยมีครู มีข้าราชการครูผู้บริหารการศึกษาผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยคืออายุตั้งแต่18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่มันจะมีถามข้อหนึ่งที่ว่า ถ้าจะเป็นข้าราชการครู ต้องมีอายุ ตามข้อใด ข้าราชการครูต้องมีอายุ ตามข้อใด ถ้าจะเป็นข้าราชการครูได้ มันจะต้องมี ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพถูกไหมครับ เนาะ ต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูและก็ คนที่จะขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูได้ต้องมี อายุเท่าไหร่ครับ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า21ปีบริบูรณ์เนาะ ถ้าถามว่าข้าราชการครูก็ต้องตอบว่าไม่ต่ำกว่า21ปีบริบูรณ์ โอเคนะ อันนี้ ก็จะถามแบบนี้แหละ ถามอายุนะครับถามอายุก็ตอบให้ได้เนาะไม่ต่ำกว่า18ปี ข้อนี้ไม่เคยต้องโทษจำคุกอันนี้เป็น ถ้าข้อสอบจะออกมาก็ บุคคลในข้อใด ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นข้าราชการ ครู เขาก็จะยกตัวอย่างมาเช่น ครูอาคมเคยต้องโทษจำคุกด้วยคำพิพากษา อย่างเงี้ยครับใช้ข้อที่1ข้อกเช่นข้อกเคยจำคุกโดยคำพิพากษา ข้อขอครูโจ ถูกลงโทษให้ออกปลดออกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเราถ้าเราจำพวกนี้ไม่ได้มันก็จะตอบไม่ได้นะครับ เนาะ อาจจะมีนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะถ้าจำคุกนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเคยปลดออกโดนไล่ออกมาแล้วก็ไม่ได้เคยทุจริตในการสอบนะครับข้อนี้สำคัญนะ โอเค โรคตามที่กำหนดในกคศนะครับเคยออกเหมือนกันนะเคยออกเหมือนกัน มี5โรค โรคเรื้อนในระยะติดต่อหรือในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่รังเกียจ โรคเรื้อนเนาะโรคเรื้อนวัณโรคโรคเท้าช้างโรคติดยาเสพติดให้โทษ นะครับโรคพิษสุดาเรื้อรัง มี5อย่าง โอเคทีนี้มาดูตรงนี้ น่าจะมีสัก1คะแนนหรือ2คะแนน นะครับสไลด์นี้ ตำแหน่งซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สอนนะครับในหน่วยงานการศึกษานะครับก็ใน ก็จะมี ตามนี้นะครับ ครูผู้ช่วยกับครูครูผู้ช่วยกับครูนี่ก็คือ ครูเนาะ ครูเนี่ยสอนในระดับต่ำกว่าปริญญา ส่วน ตั้งแต่3ถึง6เนี่ย เขาเรียกว่าคณาจารย์ ครูกับคณาจารย์ คณาจารย์สอนในระดับปริญญา ครูสอนในระดับต่ำกว่าปริญญา คำว่าต่ำกว่าปริญญาก็ตั้งแต่ปวสลงไปนะครับ อันนี้คณาจารย์เนาะมีอาจารย์มีผู้ช่วยศาสตราจารย์มีรองศาสตราจารย์แล้วก็ศาสตราจารย์ ข้อสอบก็จะถามง่ายๆข้อใดไม่ใช่คณาจารย์ ก็จะมี3อันนี้มาแล้วก็จะมีโผล่ อย่างเงี้ยเข้ามา1อันนะครับ ทีนี้มาดูตำแหน่งของครู ครูมีวิทยาฐานะ ตามนี้นะครับ มีครูชำนาญการมีครูชำนาญการพิเศษครูเชี่ยวชาญแล้วก็ครูเชี่ยวชาญพิเศษ ใน วิทยาฐานะเนี่ยก็จะมีเงิน ประจำตำแหน่งครูชำนาญการได้ 3,500 ก็เงินเดือนบวกค่าครูชำนาญการ 3,500 พอใช้ไหมก็ประมาณ 20,000 นะครับ 20,000 กว่า ถ้าถึงขั้นนี้เนาะ เงินเดือนน่าจะได้ประมาณ 20,000 น่าจะถึง 20,000 นะครับอันนี้ผมยังไม่ถึงไงผมไม่รู้ <laughs> แต่ก็จะมีค่าประจำตำแหน่ง 3,500 ก็จะเป็นประมาณ 2,000 หรือ 20,000 25,000 แล้วก็รอบบ่ายอีกสัก 8,000 ก็ 30,000 30,000 พออยู่ได้ไหม น่าจะอยู่ได้อยู่นะคนเรา <laughs> สัก 30,000 เนาะ เนี่ยทุกคนนะครับต้องได้เงินเดือน ตามนี้นะ ทีนี้ครูชำนาญการพิเศษนะครับ มีเงินประจำตำแหน่ง 5,600 บาทถึงขั้นนี้น่าจะเป็น เงินเดือนประมาณสัก 25,000 25,000 25,000น่าจะได้นะ แล้วก็บวก 5,600 เป็น 30,000 นะครับ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าค่าอะไรอ่ะ ค่าพิเศษคือเป็นเหมือนคูณ2นะครับ ก็จะได้บวกอีก 5,600 นะครับเนี่ย เขาเรียกค่าอะไรอ่ะ เนี่ย บวกอีก 5,600 นะครับ เป็น 11,200 บาท ทุกเดือน พอใช้ไหมล่ะ เงิน <laughs> แล้วก็รอบบ่ายอีกนะ ได้รอบบ่ายสักประมาณสัก 8,000 ไป 7,000 8,000 ก็เป็น 18,000 เงินเดือนอีก 20,000 กว่า 40,000 อ่ะ เดือนนึงก็น่าจะอยู่ได้นะ ครูนะ ไม่ใช่เงินเดือนน้อยๆนะ ก็โอเคนะ ผมว่านะ ถ้าถึงเชี่ยวชาญนะครับ 9,900 บวกอีก 9,900 นะครับ แต่ว่า 3,500 นี่ไม่ได้บวกนะครับ ครูเชี่ยวชาญพิเศษ 13,000 กับ 15,000 แต่ว่าอันนี้รู้ไว้นะครับ อาจจะไม่ออกข้อสอบก็ได้ แต่ว่าอาจจะออกประมาณนี้ เงินประจำ มีครูชำนาญการ มีเงิน ประจำตำแหน่งกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะออกก็ได้ นะครับ แต่ตรงนี้ให้เน้นตรงนี้ ครู สอนระดับต่ำกว่าปริญญา อันนี้คือตำแหน่งวิทยาฐานะ ก็จะถามว่าข้อใดไม่ใช่ตำแหน่งวิทยาฐานะของครู ก็จะมี3อันนี้ มา แล้วก็มี ในส่วนของคณาจารย์เข้ามา1อัน แยกให้ออกระหว่างครูกับ คณาจารย์ โอเคนะ ทีนี้มาดูหมวดนี้ ในการบรรจุแต่งตั้งนะครับ อำนาจในการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ ถ้าเรา ผ่านด่านนี้ไปได้ ถ้าเป็นของอาชีวะนะครับ เป็นเลขาธิการนะครับ ถ้าเป็นครูสพทก็จะเป็น ศึกษาธิการจังหวัด อันนี้ถ้ามีข้อนี้นะครับ ตอบอันนี้นะ โอเค เลขาธิการเป็นคนแต่งตั้งนะ สไลด์นี้น่าจะโอเค น่าจะถามแค่นี้แหละ ใครเป็นคนแต่งตั้ง ครูผู้ช่วยนะครับ อ๋อเขาเรียกอาจารย์อนุมาเขาเรียกค่าตอบแทนพิเศษครับ ผมก็มันติดอยู่ที่ปากเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์อนุมา ทีนี้การ เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับ ก็หมายถึงว่า เมื่อเรา สอบได้แล้ว สอบติดแล้ว ก็จะมีการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม 2 ปีนะครับ ข้อนี้อาจจะถามเลยว่า ตามนี้เลยนะ การบรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วยให้เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเป็นระยะเวลา ตามข้อใดนะครับ2ปีนะครับกฎมีแบบนี้นะครับกฎมีแบบนี้ก็คือว่า ประเมินทุก6เดือน6เดือนประเมินครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น2ปีก็จะ2ปีกี่ครั้ง4ครั้งนะครับ อันนี้เกณฑ์ใหม่ เมื่อปี 2561 นะครับ ก็จะมีคณะกรรมการ3คนโดยผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเป็นประธาน มีผอ.เป็นประธานนะครับ ทีนี้สำคัญตรงนี้ ถ้าผ่านนะก็ให้ เลขาธิการ สั่งปึ๊บ ทีนี้ถ้าไม่ผ่าน เนี่ยออกเลยนะ เนี่ย ถ้าไม่ผ่านให้ออกเลยนะครับ ครั้งไหนไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ช่างถ้าใน4ครั้งเนี่ยถ้ามีครั้งหนึ่ง ประเมินไม่ผ่านเนี่ยคือให้ออกเลยนะครับ ปีแรกนะครับต้องได้คะแนนแต่ละด้านไม่ต่ำกว่า60ร้อยละ60ปีที่2ร้อยละ70นะครับ โอเคเนาะ2ปีสำคัญอยู่ที่2ปีนะครับทุกๆ6เดือน นะครับรวมแล้วก็4ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูโทษทางวินัย เรื่องนี้เดี๋ยว ผมจะเกริ่นไว้ก่อนนะครั้งต่อไปเราจะมา แจ้งรายละเอียดอีกทีว่า มัน โทษอะไรที่มันร้ายแรงไม่ร้ายแรงนะครับ ก็สไลด์นี้ก็น่าจะมีสักโอ้ตั้งจะ 3-4 คะแนน5คะแนนเลยนะสไลด์นี้ ดูให้ดีนะครับ วินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ลักษณะของวินัยข้าราชการครูนะครับ เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัตินะครับตอบไม่ได้นะ มันไม่ใช่มีเฉพาะข้อห้ามนะมันเป็นข้อมีข้อที่ต้องปฏิบัติด้วย นะครับ ข้อนี้นะ1คะแนน บอกว่าปานว่าจะของออกเองเนี่ยข้อสอบ <laughs> 1คะแนน <laughs> เป็นข้อห้ามนะทีนี้โทษทางวินัยอันนี้ต้องรู้นะครับอันนี้ต้องรู้ ทีนี้โทษทางวินัยนะครับมีอยู่5ข้อมีอยู่5สถาน อันนี้ผมอย่าจำสับสนกับ ผิดทางจรรยาบรรณเด็ดขาด จรรยาบรรณผิดทางจรรยาบรรณก็มี5โทษทางวินัยก็มี5นะเหมือนกัน แต่ว่าอย่าเอามาผสมปนเปกันเด็ดขาดนะครับ อันนี้ทางวินัยก็ทางวินัยนะครับต่างหากมี5สถาน ก็จะมีภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออก นะครับหนักสุดคือไล่ออก ปลดออกกับไล่ออกต่างกันยังไงออกเหมือนกันแต่ต่างกันยังไง ปลดออกก็คือ มีสิทธิ์ได้รับ บำเหน็จบำนาญอยู่ เหมือนกับคนที่ลาออก แต่ถ้าไล่ออกเนี่ยหมดสิทธิ์ได้รับบำเหน็จบำนาญนะครับ ภาคทัณฑ์ 3อันนี้ เป็นความผิดไม่ร้ายแรงอันนี้เป็นความผิดวินัยร้ายแรง วินัยร้ายแรง ข้อนี้เขาจะถามแบบ อาจจะไม่ถามตรงๆว่าอันไหนคือความผิดร้ายแรง ความผิดไม่ร้ายแรงมีอะไรบ้างอาจจะไม่ถาม กรรมการอาจจะถามแบบนี้ครับหลอกๆประมาณว่า โทษ ทางวินัย ความผิดไม่ร้ายแรง ที่ร้ายแรงที่สุดคือข้อใด งงปะ โทษความผิดวินัยไม่ร้ายแรงที่ร้ายแรงที่สุด คือข้อใดก็จะมี <laughs> ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนไล่ออก ตอบข้อไหนอ๋อ ตอบข้อไหนอ๋อ <laughs> ต้องตอบว่าลดเงินเดือนนะ อาจจะถามก็ได้นะ ก็ ต้องคือเนี่ยมันหนักสุดแล้วสำหรับ ถ้าเป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงเนี่ย ลงโทษเต็มที่คือลดเงินเดือนนะครับ จะไม่ปลดออกจะไม่ไล่ออกนะถ้าเป็นความผิดไม่ร้ายแรงนะมันจะมีข้อบัญญัติอยู่ว่า อันไหนคือไม่ร้ายแรงอันไหนคือไม่ร้ายแรงเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย เราจะมา ขยายความดูว่าอันไหนมันร้ายแรงอันไหนไม่ร้ายแรงกันนะครับ อันนี้ ให้ดูไว้ก่อนว่าอันนี้คือไม่ร้ายแรง อันนี้คือร้ายแรง เนาะ อาจารย์กรปลดออก ไม่ได้นะถ้าไม่ร้ายแรงเนี่ยปลดออกไม่ได้นะ ตอบลดเงินเดือนนะ แค่นี้นะ ทีนี้อาจจะมีคำถามอีกข้อหนึ่งประมาณว่า ความผิดวินัยร้ายแรง ขั้นต่ำสุด คือข้อใดความผิดวินัยร้ายแรงขั้นต่ำสุดคือข้อใด ก็จะมีโจทย์ใช้มา ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกไล่ออก เราจะตอบไปไหน โจทย์จะประมาณว่าข้อใดเป็นความผิดวินัยร้ายแรงขั้นต่ำสุด ถ้า ใครอ่านไม่ดีเนี่ยตอบตัดเงินเดือนเนี่ยผิดเลยนะ ความผิดวินัยร้ายแรงนะครับ ลงโทษต่ำสุดได้แค่ ปลดออกนะครับ ต่ำสุดได้แค่ปลดออกนะ จะสลับกันกับเมื่อกี้เนาะจะถามพลิกนิดนึง พลิกคำถามนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย ลงโทษต่ำสุดก็คือปลดออกนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ จะได้ไม่ดึกนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับที่ กำลังจะเตรียมสอบนะครับ ก็ ถ้าเหนื่อยก็พักแต่อย่าพักนานนะครับ พยายามตั้งเป้าให้ใหญ่ไว้นะครับ ตั้งเป้าให้ใหญ่ไว้ มีจุดหมายที่ชัดเจนเราทำแล้วเราจะได้อะไรพ่อแม่เราจะได้อะไร คนที่เรารักจะได้อะไรคนที่คอยดูเราอยู่ เขาจะได้อะไรจากที่เราถ้าเราทำได้ แล้วถ้าเราทำไม่ได้เราจะเสียอะไร เราจะอยู่ได้ไหมในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ อีก3ปีข้างหน้า จะเป็นยังไงถ้าเราพลาดครั้งนี้ นะครับอยากให้ทุกคนตั้งเป้าให้ชัดเจน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ เข้า มาดูมาชมแล้วก็ทุกคนที่แชร์ทุกๆคนทุกๆอาจารย์เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวินัย สำหรับวันนี้ผมเป๊คApirak Raksakun สวัสดีครับ